เย้ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาถึงฟ้าฉายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้เนี่ย มีสัญลักษณ์แบบนี้ สัญลักษณ์และอะไรไม่รู้
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมแฟรงกี้ฟ้าฉายอนุบาลเสียง ตอนนี้ผมอยู่
Allen and Heath นะครับ ปีแล้วเปิดตัวไปเพิ่งเดินทางมาถึงฟ้าฉาย <laughs> ซื้อมาใช้เอง เพราะว่าช่วงนี้งานในลักษณะแบบนี้เดินทางเข้ามาถึงฟ้าฉายบ่อยๆครับ กับ Allen and Heath ซี คิว สิบแปด ที Mixer ที่ต้องบอกว่าพกพาไปไหนมาไหนง่ายสะดวกรวดเร็วไม่ต้องเป็นบ้าหอบฟางอีกต่อไปนะครับ ไม่ต้องมี iPad ก็ใช้ได้นะ <laughs> เดี๋ยววันนี้นะครับ ไหนๆก็เพิ่งมีโอกาสได้จับจองเป็นเจ้าของกับเขา แม้จะช้าหน่อย แต่ก็เดี๋ยววันนี้มาแกะกล่องให้ดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ กับ Allen and Heath ซี คิว สิบแปด ที เย่เดี๋ยวจะมาลองแกะให้ดูกันก่อน ปกติไม่ใช่คนแกะกล่องนะครับนะมาวันนี้ซีลอย่างดีเลยนะเนี่ยโอ้นี่คืออะไรเอ่ย อ๋อ Welcome to your new mixer เป็น Getting Start Guide นะครับ นี่อ้าววางไว้นี่ก่อน โอ้ นี่ภายในห่อพลาสติกเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นตัวมิกเซอร์เลยนะครับ จะได้เห็นหน้ากันสักที ซี คิว สิบแปด ที ว้าว ขออนุญาตนะครับ นี่ โอ้โห อยู่ใน อยู่ในถุงพลาสติกมาตั้งนานนะครับ นี่ หน้าจอเขาก็แปะกันรอยมาอย่างดีนะครับ ไปไหนมาสามวาสองศอก ไม่ใช่สิ ไปไหนมาหนึ่งศอกหนึ่งคืบ <laughs> หนึ่งศอกหนึ่งคืบข้างล่างมีพัดลมด้วย ในกล่องไม่มีอะไร เดาว่าเป็นอะแดปเตอร์ จริงด้วย นี่ เสียบใช้งานกับเจ้านี้ เอ ซี cord นะครับ แล้วก็เป็น คู่มือ ต่างๆ จริงไม่ใช่คู่มือหรอก เป็นข้อมูลต่างๆที่ควรจะรู้ นะ เกี่ยวกับเรื่องของ safety ทั่วไป แล้วก็แผ่นนี้ก็เป็นแผ่น ภาพรวมของมิกเซอร์ตัวนี้ว่า ปุ่มแต่ละปุ่มเนี่ยคือปุ่มอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรื่องกระบวนการการใช้งานต่างๆเนี่ย เดี๋ยวเราไปโซยกัน ทีหลังนะครับ ชักอยากรู้เรื่องราคาแล้วใช่ไหม ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย คือคำตอบสุดท้าย ฝากเอาไว้ด้วยก็แล้วกันว่าอย่าลืมติดตามฟ้าฉายข้อมูลจะปรากฏด้านล่างตรงนี้นะครับ หรือถ้าขี้เกียจหาข้อมูลก็โทรมาหาผมได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า แปด แปด สอง ห้า หก หก ผมอยู่ทุกวันละครับ
ที่ฟ้าฉาย microphone อยากจะร้องตะโกนชวนให้ทุกคนรีบมาไวๆ